มาใช้กับชีวิตประจำวันยังไง แล้วก็มันเปรียบเทียบยังไงกับการเรียนแบบปกติกับภาคกิรอตีหรือในยุคก่อนกับยุคปัจจุบัน แล้วก็เล่าถึงวิถีของเด็กๆที่เขาเรียนเนี่ยก็จะมีกิจวัตรอะไรบ้างในช่วงของการเรียนอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะจบไปที่ จบเรื่องไปที่เด็กเมื่อกี้ก็คือตัดภาพมาที่เด็กเมื่อกี้ว่าเนี่ยคือเรื่องที่ผมมาเล่าในวันนี้ แล้วก็มันจะเป็นภาพจำให้กับยุคของผมว่า ช่วงเวลากลางคืนของเด็กมุสลิมอ่ะก็คือ มีการเรียนที่เรียกว่ากิรอตีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ mood and tone ของเรื่องก็จะเป็นแบบ แนว comedy dark ด้วยแบบมืดๆเวลาค่ำคืนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ผีๆด้วยนิดนึง <laughs> เพราะว่าหนีผีก่อนช่วงแรกๆผีๆด้วยนิดนึง แล้วก็ รูปแบบก็จะเป็นแบบมี CL ขึ้นข้อความด้วย มีแบบสัมภาษณ์เล่าเรื่องด้วย แล้วก็ voice over ด้วยอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ